แพทริเซียว่าที่คุณแม่คนสวย อุ้มท้องลูกสาวชวนแฟนๆตั้งชื่อให้น้องหน่อย ขึ้นแท่นเป็นคนท้องที่สวยสุดๆอีกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับแพทริเซีย กู๊ด เพราะว่าหลังจากที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีโซ่ทองคล้องใจให้กับสามีโน๊ตวิเศษ เป็นลูกสาวคนแรกก็ทำเอาว่าที่คุณพ่อเนี่ยถึงกับออกอาการเห่อและก็คลั่งรัก จนมักจะมีมุมน่ารักน่ารักมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดแพทริเซียนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอุ้มท้องใหญ่ แต่ก็ยังมีออร่าความสวยเปล่งประกายออกมาแบบแทบจะละสายตาไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นชวนให้แฟนๆนั้นช่วยกันตั้งชื่อลูกอีกด้วยล่ะค่ะ มาช่วยกันคิดชื่อให้น้องหน่อยค่ะ Still haven't described on a name for baby girl. Suggestion and welcome. ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย โดยต่างก็สนุกกับการช่วยคิดชื่อลูกสาวให้กับแพทริเซียและก็โน๊ตด้วยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละชื่อนั้นทั้งมีความหมายและก็เป็นชื่อที่น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ